สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับ พบกับ FootballLife ครับทัศนบรรบาลด้านกีฬาฟุตบอลนะครับ คลิปนี้เรามาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ สี่ กันนะครับ ในค่ำคืนวันพุธที่เพิ่งจบลงไปนะครับแหมทีมเชียร์ของแอดมินก็ต้องบอกว่าน้ำตาตกคาบ้านนะครับคาบ้านกันอีกแล้วนะครับสัปนี้ฤดูกาลนี้ได้แซวกันมันเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีแฟนบอลเข้าชมในสนามนะครับ หลายๆทีมก็ อกหักรักคุดนะครับ แพ้ย่อยยับคาบ้านกันหลายทีมนะครับ โดยเฉพาะทีมใหญ่ๆ เกิดอุบัติเหตุขึ้นค่อนข้างเยอะทีเดียว เดี๋ยวไปว่ากันนะครับว่าผลงานแต่ละทีมเป็นอย่างไรบ้างนะครับ รวมถึงจะสรุปให้ทั้งหมดนะครับ แปด กลุ่ม รวมถึงอันดับตารางคะแนนด้วยว่าทีมไหนเข้ารอบแล้ว ทีมไหนที่ยังจะต้องดิ้นรนกระเสือกกระสนเพื่อการลุ้นเข้ารอบ สิบหก ทีมต่อไปไปฟังกันช่วงหน้าเลยครับ
ครับสำหรับท่านใดที่ต้องทำงานหนักนอนดึกนอนไม่ค่อยหลับเครียดปวดหัวปวดไมเกรนแนะนำเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสมอง สามหกห้า บี บี เอ็ม อาร์ Herbs ครับมีส่วนผสมที่สำคัญของใบแปะก๊วยที่จะช่วยบำรุงสมอง ความจำระบบไหลเวียนของโลหิต ป้องกันอัลไซเมอร์นะครับ รับประทานเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง แคปซูลก่อนนอนทุกวัน ท่านก็จะกระชุ่มกระชวยไม่อ่อนเพลียทำงานด้วยความราบรื่นและสมองปลอดโปร่งนะครับ สนใจสั่งซื้อติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ ห้า แปด ห้า สาม สาม ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ โดยเฉพาะแฟนฟุตบอลไม่ควรพลาดจัดเลยครับ
เริ่มมาที่กลุ่ม A นะครับแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านเสมอโลโคโมทีฟมอสโกศูนย์ประตูต่อศูนย์เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกแชมป์เก่านะครับ เปิดบ้านชนะซาลซ์บวกสามประตูต่อหนึ่งนะครับ ไปที่กลุ่ม B ครับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัค ชนะชัคเตอร์โดเนตสี่ประตูต่อศูนย์อินเตอร์มิลานแพ้คาบ้านต่อเรอัลมาดริดศูนย์ประตูต่อสอง กลุ่ม C โอลิมเปียกอสแพ้แมนซิตี้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งแล้วก็โอลิมปิกมาร์เซยแพ้ เอฟ ซี ปอร์โต้ศูนย์ประตูต่อสอง ส่วนกลุ่ม D ครับลิเวอร์พูลแพ้คาบ้านให้กับอาตาลันตาไปศูนย์ประตูต่อสองแล้วก็อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมชนะมิดทิลแลนด์สามประตูต่อหนึ่งนะครับไปทวนสกอร์คู่คืนวันอังคารกันอีกสี่กลุ่มนะครับ เริ่มกันที่กลุ่ม E แรนส์แพ้เชลซีหนึ่งประตูต่อสองกราสโนดาแพ้เซบีย่าหนึ่งประตูต่อสอง กลุ่ม F ครับลาซิโอชนะเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กสามประตูต่อหนึ่งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ชนะคลับบรูชนะครับสามประตูต่อศูนย์กลุ่ม G ดินาโมเคียฟแพ้บาร์เซโลนาศูนย์ประตูต่อสี่ยูเวนตุสชนะเฟเรนซ์วารอสสองประตูต่อหนึ่ง และกลุ่ม H นะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะอิสตันบูลสี่ประตูต่อหนึ่งปารีสแซงต์แชร์กแมง ชนะอาร์เบไลป์ซิกไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เดี๋ยวไปสรุปอันดับตารางคะแนนทั้งแปดกลุ่มกันนะครับว่าทีมไหนเข้ารอบไปบ้างแล้วแล้วก็มีทีมไหนที่ยังลูกผีลูกคนอยู่นะครับรวมถึงทีมไหนที่หมดโอกาสเข้ารอบแล้วแน่ๆนะครับไปดูกันเลยครับ เริ่มมาที่กลุ่ม A ครับ อันดับหนึ่งของกลุ่มเป็นเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกแชมป์เก่าครับ เก็บชัยชนะ สี่ นัดรวดตอนนี้มี สิบสอง แต้มนำโด่งเป็นจ่าฝูง แล้วก็เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายชัวร์ๆแล้วนะครับ ส่วนอันดับสองเป็นแอตเลติโกมาดริด ห้า แต้มครับ โลโคโมทีฟมอสโก สาม แต้ม แล้วก็ซัลซ์บวก หนึ่ง แต้ม เพราะฉะนั้นทั้งแอตมาดริด มอสโกและซัลซ์บวกยังมีโอกาสลุ้นเข้ารอบตกรอบทั้ง สาม ทีมนะครับ อยู่ที่ สอง นัดที่เหลือ หก คะแนนให้เก็บใครทำได้ดีกว่าก็มีโอกาสเข้ารอบต่อไปนะครับ กลุ่ม B ครับ ตอนนี้โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคนำเป็นจ่าฝูงด้วยคะแนน แปด คะแนนนะครับ ตามมาด้วยอันดับสองเรอัลมาดริด เจ็ด คะแนน ชัคเตอร์โดเนตอันดับสาม สี่ คะแนน และอินเตอร์มิลานจากอิตาลี สอง คะแนนนะครับ เพราะนั้นดูโอกาสแล้วกลัดบักก็น่าจะมีภาษีอยู่พอสมควรนะครับ รวมถึงเรอัลมาดริดที่เริ่มจะฟื้นตัวนะครับ หลังจากที่เปิดหัวนัดแรกก็แพ้ชัคเตอร์โดเนตคาบ้านไป สอง ประตูต่อ สาม ตอนนี้ก็เก็บชัยชนะมารัวๆแล้วนะครับสำหรับราชันชุดขาว ส่วนอินเตอร์มิลานนะครับ ถ้ายังหวังจะเข้ารอบอีก สอง นัดที่เหลือคงจะต้องชนะรวดเท่านั้นนะครับ มิฉะนั้นแล้วก็คงจะต้องโบกมือลาแน่ๆสำหรับลูกทีมของอันโตนิโอคอนเต้นะครับ ไปที่กลุ่ม C ครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บชัยชนะ สี่ นัดรวด สิบสอง แต้ม ตอนนี้เข้ารอบ สิบหก ทีมเรียบร้อยนะครับ ตามมาด้วยอันดับสองเป็น เอฟ ซี ปอร์โต้ครับ เก้า แต้ม อันดับสามโอลิมเปียกอสครับ อันดับสี่โอลิมปิกมาร์เซยนะครับ ปอร์โต้ยังไม่เข้ารอบนะครับ เพราะว่าอันดับสามอย่างโอลิมเปียกอสเนี่ยมีคะแนนตามหลังอยู่ หก แต้ม ก็ขออีกเพียงแค่คะแนนเดียวนะครับ เพื่อการันตีการเข้ารอบสำหรับ เอฟ ซี ปอร์โต้นะครับ กลุ่ม D ครับ ลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มจากอานิสงส์สามนัดแรกนะครับ ชนะมาก็มี เก้า แต้มนะครับ เมื่อคืนนี้แพ้อตาลันตาไป หยุดอยู่ที่ เก้า แต้มเหมือนเดิมนะครับ อันดับสองเป็นอาแจ็คครับ เจ็ด แต้ม อตาลันตาอันดับสาม เจ็ด แต้ม อันดับสี่เป็นมิดเทิลแลนด์ ศูนย์ แต้มนะครับ จากการแพ้รวด สี่ นัดติด ลิเวอร์พูลโอกาสในการเข้ารอบเนี่ยต้องบอกว่ายังสดใสอยู่นะครับ นัดต่อไปจะเปิดบ้านที่แอนฟิลด์เนี่ยนะครับ เจอกับอาแจ็คอีกครั้งหนึ่ง ถ้าชนะได้ก็การันตีการเข้ารอบชัวร์ๆแต่ว่าถ้าเกิดสะดุดแพ้ขึ้นมาอีก อันนี้ก็ตัวใครตัวเผือกนะครับ แต่ข้อได้เปรียบของลิเวอร์พูลอีกอันหนึ่งก็คือเกมนัดแรกนะครับ ทั้งการเจอกับอาแจ็คแล้วก็อาตาลันตาเนี่ยกฎ away goal ตอนนี้ลิเวอร์พูลยังดีกว่าทั้งสองทีมอยู่ เพราะนั้นยังได้ลุ้นกันอีกสองนัดที่เหลือนะครับสำหรับสาวกของหงแดงนะครับแหมไม่เสียวไม่ใช่หงจริงๆนะครับ ไปที่กลุ่ม E นะครับ ตอนนี้เชลซีกับเซบีย่ามีทีมละ สิบ แต้มนะครับ เข้ารอบน็อกเอาท์ไปเรียบร้อยนะครับ ส่วนกราสโนดากับแรนส์มีทีมละ หนึ่ง คะแนนก็ต้องไปลุ้นกันนะครับว่าทีมไหนจะได้ที่ สาม แล้วก็ไปเล่นยูโรปาลีกในรอบ สามสิบสอง ทีมนะครับ กลุ่ม F ครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นำเป็นจ่าฝูงมี เก้า แต้มนะครับ ตามมาด้วยลาซิโอ แปด แต้มคลับบรูซ สี่ แต้ม แล้วก็เซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก หนึ่ง แต้มนะครับ เพราะนั้น โอกาสเนี่ยก็ยังอยู่ที่ดอร์ทมุนด์กับลาซิโอค่อนข้างสดใสหน่อยนะครับ แต่ว่าอีก สอง นัดที่เหลือโดยเฉพาะนัดที่ห้าเนี่ย ทั้งสองทีมก็ห้ามแพ้นะครับ <laughs> เพราะว่าถ้าแพ้มานี่ก็อาจจะทำให้ คลับบรูซที่มี สี่ คะแนนเนี่ยมีความหวังในการเข้ารอบทันทีนะครับ ไปที่กลุ่ม G นะครับ เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่เก็บชัยชนะ สี่ นัดรวดมี สิบสอง แต้มเข้ารอบน็อกเอาท์เรียบร้อย ตามมาด้วยยูเวนตุส เก้า แต้ม อันนี้ก็เข้ารอบเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอันดับ สาม และ สี่ อย่าง ดินาโมเคียฟกับเฟเรนซ์วารอสมีทีมละหนึ่งคะแนนนะครับ ก็ บาร์ซ่ากับยูเวนตุสเข้ารอบชัวร์ๆแล้วนะครับ ก็ไปลุ้นกันว่าใครจะเข้ารอบเป็นที่หนึ่งของกลุ่มเท่านั้นเองนะครับ สุดท้ายครับกลุ่ม H ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มอยู่ด้วยจำนวน เก้า คะแนนจาก สี่ นัดนะครับ ตามมาด้วยปารีสแซงต์แชร์กแมง หก แต้ม ไลป์ซิก หก แต้ม แล้วก็อิสตันบูล สาม แต้ม เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ ยังดูค่อนข้างจะไม่ชัดเจนเช่นเดียวกับกลุ่ม B นะครับ แมนยูสดใสกว่าเพื่อนนะครับ เพราะว่ามี เก้า แต้มแล้วชนะอีกนัดหนึ่งก็การันตีการเข้ารอบชัวร์ๆส่วนปารีสไลป์ซิก แล้วก็อิสตันบูลก็ยังต้อง ลุ้นกันต่อไปในอีก สอง นัดที่เหลือนะครับ นี่คือบทสรุปของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ สี่ นะครับ กลางสัปดาห์หน้านะครับ ค่ำคืนวันที่ หนึ่ง และวันที่ สอง ธันวาคม ก็จะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีมที่เล่นวันพุธก็จะกลับไปเล่นวันอังคารนะครับ ทีมที่เล่นวันอังคารก็จะไปเล่นวันพุธสลับตำแหน่งกันนะครับ ใครเจอใครเดี๋ยวมาลุ้นกันในช่วงกลางสัปดาห์หน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตาม FootballLife ครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
พบกับสวนอาหารแอบแซบบ้านทุ่งเจ๊ป้อม บรรยากาศดี ดนตรีเยี่ยม อาหารแซบฟรีคาราโอเกะและเค้กวันเกิด รับจัดงานเลี้ยงทุกชนิด สำรองที่ล่วงหน้าโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สาม หก หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เข้าข้างซอยเทสโก้โลตัสอำเภอจตุรพักษ์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด หรือเพียงแค่ปักหมุดแอบแซบบ้านทุ่งใน Google Map ก็เจอแล้ว